ก็จะเป็นวันโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชนที่จะได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลจำนวน 3 กลุ่มนะครับ ซึ่งทั้ง 3 กลุ่มก็ประกอบด้วย ผู้สูงอายุนะครับ ก็จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุคนละ 600 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุนะครับ ซึ่งณวันนี้ก็ยังคงจ่ายให้ในอัตราเดิม อายุ 60 ถึง 69 ปีได้ 600 บาท อายุ 70 ถึง 79 ปีได้ 700 บาท อายุ 80 ถึง 89 ปีได้ 800 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไปได้ 1,000 บาทนะครับ ส่วนข่าวลือที่จะมีการเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุเป็น 1,000 บาทเท่ากันทุกคน หรือว่าเป็น 3,000 บาทนั้น ณ ขณะนี้ยังไม่มีการพิจารณาหรือว่าอนุมัติแต่อย่างใดนะครับ ก็คงได้รับในอัตราเท่าเดิมครับ และกลุ่มที่ 2 ที่จะได้รับเงินนะครับ ก็คือกลุ่มผู้พิการ ก็จะได้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 ถึง 1,000 บาท ซึ่งเบี้ยผู้พิการหลักๆนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 3 กลุ่มย่อย ผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปี จะได้รับ 1,000 บาท ผู้พิการที่อายุ 18 ปีขึ้นไป และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะครับ จะได้รับจากบัญชีผู้พิการ 800 บาท ส่วนอีก 200 บาทก็จะได้เป็นเงินพิเศษ ซึ่งรัฐบาลก็จะโอนเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็สามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย และผู้พิการกลุ่มย่อยอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้พิการทั่วไปนะครับ ที่เป็นผู้ที่อายุเกิน 18 ปีแล้ว และไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็ยังคงได้รับเบี้ยความพิการที่คนละ 800 บาทเหมือนเดิมครับ และประชาชนกลุ่มที่ 3 ที่จะได้รับเงินเข้าในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็คือกลุ่มเด็กแรกเกิดถึงอายุ 6 ขวบในครอบครัวรายได้น้อย ก็จะได้รับเงินอุดหนุนเด็กนะครับ คนละ 600 บาทต่อเด็ก 1 คนนะครับ บางครัวเรือนที่มีรายได้น้อยอาจจะมีเด็ก 2 คน 3 คนนะครับ ก็ได้ตามจำนวนเด็กนะครับ ก็คูณกันไปนะครับ 600 คูณ 1 600 คูณ 2 หรือว่า 600 คูณ 3 นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวว่าทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ก็ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะครับ ตอนนี้กำลังมีการประชุมนะครับ เพื่อเตรียมเดินหน้านะครับ ในเรื่องของการจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแบบถ้วนหน้า ก็คือ ในอนาคตนะครับจะจ่ายให้เด็กทุกคนเลยตั้งแต่แรกเกิดถึงอายุ 6 ขวบเดือนละ 600 บาท อันนี้ก็ต้องว่ากันไปตามระเบียบขั้นตอนของกฎหมายและระบบงบประมาณต่อไปนะครับซึ่งก็คาดว่าน่าจะเริ่มดำเนินการได้ในอีกปีหรือว่า 2 ปีข้างหน้านี้ครับ อันนี้เป็นวงเงินที่จะได้รับในวันอังคาร